ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมก็ได้มาทดลองเตาใหม่นะครับ สำหรับเผาถ่านโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าผม FC บอกมาว่าที่ผมเฮ็ดเตาพลังงานสะอาดนะ เอาไปใส่กับเตาเผาถ่านนะ มันใส่ยาก หรือว่ามันกลไกมันจั่งใดอะ ที่นี่จั่งใดล่ะ ผมก็เฮ็ดแล้วมันได้ผลนะครับ ที่นี่ผมก็เลยคิดเอาง่ายๆนะครับ นี่ ผมก็เลยเฮ็ดแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนำเอาไปเฮ็ดนั่นสำเร็จแน่นอนครับ เพราะว่าใส่ระบบน้ำมันกับฟืนนะครับ ถ้าเฮาอยากต้องการเร่งให้มันแฮงนะครับ ก็เพิ่มน้ำมันนะครับ แล้วก็เพิ่มฟืนใส่ มันก็สิแฮงแบบนี้ตลอดนะครับ อันนี้ก็สำหรับเผาถ่านนะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ใส่จุดแบบหมู่นะครับ ผมใส่ระบบราดเอานะครับ นี่ เปิดน้ำมันใส่แล้วก็เทบึมๆลงตรงนี้เลยนะครับ น้ำมันมันก็ลุก พอติดไม้นำ มันก็สิลุกไปนะครับ อันนี้เผาถ่านได้สบายครับ เดี๋ยวบางทีผมก็สิเผาให้เบิ่งนะครับ เนี่ย รับรองได้ผลนะครับ เพื่อนๆครับ เนี่ย เฮ็ดแบบนี้ก็ได้นะครับ เตาใหม่นะครับ ผมลองคิดค้นเบิ่งเอาแบบง่ายๆนี่แหละครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอกครับ อันนี้เผาถ่านนะครับนี่นะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ